ครับเดี๋ยววันนี้มาดู ไคโอตินะเดี๋ยวผมลงราคาไว้ ตัวนี้เดี๋ยวผมลดให้ เอางี้ดีกว่าถ้า115,000นี้ส่งทั่วโลกเลย นะตั้งแต่เหนือสุดใต้สุดนะเอางี้ดีกว่า นะ115,000ผมส่งให้เลย นะ รถมันก็ใช้ได้เพลองสตาร์ทแล้วมาดูเครื่องให้หน่อยเพ ครับยางหลังใหม่ ครับ ลูกโป่งก็โอเคอ่ะ ครับ มันมีไม่สวยก็แค่แขนหลัง กับตัวลากครับไม่สวยเท่าไหร่ อย่างอื่นก็ดีหมดนะ ไม่สวยแค่นั้นแหละนอกนั้นดีหมดถังน้ำมันอยู่ข้างหลังครับ ครับไฟมีแตกบ้าง115,000ครับ สีสวยอ่ะ ไปดูหม้อน้ำที่เปิดดิ เอาผมคาดไปหมดแล้วแต่ก็ดูเบื้องต้นไปแล้วโอเคอยู่รถโอเคอยู่ โอเคอ่ะน้ำนิ่งไหลลึก แต่จะใช้ได้นาน โอเคอ่ะ 115,000เดี๋ยวผมส่งให้ทั่วโลกเลย ครับ น้ำมันเครื่องจะไปเปิดบนฝาก็ไม่ได้เปิดนี่เลยพี่ นิ่งกึบเลยพี่ ครับ โอ้นิ่งกิ๊กเลยวะพี่ สวยเลยอ่ะ เอาได้เลย โอเคอ่ะ โอ้โห นี่ก็ไม่มีไอโอเคตามนั้น นะเจอมดแดงเข้าไป นะใต้ต้นมะม่วงโอเคจัดไปเอาเพขึ้นเอาเลย โอ้พัน แต่15,000ส่งฟรีทั่วโลก นะราคานี้ เปิดไฟโลก แต่15,000นะมีเวทให้ มีเวทหน้าให้ตี้ลูก ด้วยติดมาไงไม่เอาออกเลย ตามนั้น แล้วเดี๋ยวเรามาลองโฟลองขับอ่ะเพจเอาไปหน้าลูกหันเท้าไปแล้วมองคันไฟ โอเคไปหน้าติดโอเคไปเลี้ยวไม่ติดก็อาจจะ ไม่ได้ใส่ปลั๊ก3เกียร์เดินหน้า1เกียร์ถอยหลัง low high นะครับแล้วก็โรตารี่อีก2เกียร์ low high เหมือนกัน ฮะ ลองโฟก่อนก็ได้ลูก ครับ ครับเดี๋ยวลองชนดู ครับแต่15,000ครับ ใส่โหลยังลูกยังไม่ได้ใส่โฟเลยลูก ครับโฟปกติครับ ผมอะไร power โฟปกติ โฟปกติโอเคพอเว้ยมันดันดินมาเดี๋ยวเป็นรูอีก โอเคอ่ะ โอเค แต่15,000แต่15,000ตามนี้เลย สวยแบบนี้เลยเครื่องดีไม่มีไอ ครับ ครับ เครื่อง3สูบ28แรง2เพลาผมอะไร power แต่15,000ส่งฟรีทั่วโลก ครับ ครับ แบบนี้เลยครับ ผมอะไร power ครับ 115,000ไม่มีเล่มนะครับพี่เป็นสัญญาซื้อขายระหว่างเราสองคน นะครับ รถดีครับวิ่งดี ฝากไว้คันแต่15,000แต่ขาจะเอาจริงๆโทรมาคุยกับผมนะโอ้โหเบรกตืดเลยเว้ย จัดไปนะ สวยครับสวย ถึงไปวิ่งมาแล้วนะ ไอก็ไม่มี ดีเลยเกใช้ได้หมด เกความร้อนไม่ขึ้น อ๋อเกความร้อนขึ้นโอเค
วันนั้นมีครึ่งถังนะครับเล่นเหลือแค่เนี้ย
วันนั้นนี่มีครึ่งถังกลับเล่นเหลือแค่นี้เอาเบิ้ลดิเบิ้ลดิเกใช้ได้ไหม โอเคเกใช้ได้โอเครอบใช้ได้อยู่นะ ดีเลยแล้วมันมีระบบตัวนี้ด้วยนะ ไฮดรอลิกตัวนี้เพ ใช้ได้เลยนะ แต่มันมีคันไว้ให้แล้วนะพี่ไปทำดันหน้าก็ใช้ได้นะ ไปทำดันหน้าก็ใช้ได้ คือไปทำดันหน้าเอาโครงใส่ ระบบไฮดรอลิกมีอยู่แล้วปิ๊ดปาร์ตปิ๊ดปาร์ตเลยนะยังใช้ได้นะนู่นคันอยู่นู่น นี่ ใช้ได้หมดใช้ได้หมดเพห่างยกขึ้นยกลง โอเคเลยนะ โอเคอ่ะแต่15,000คลิปยาวอีกแล้วนะรถสวย รถศูนย์ครับของไคโอติ นะ CK2810 ครับ ก็หนักแน่นครับหนักแน่นราคามัน ไม่แรงไม่แรงแต่15,000ส่งฟรีทั่วไทยใครเอาจริงโทรมา 0959606108 0959606108 เครื่อง3สูบไม่มีไอเลยนะดีนะโปรดีไม่มีร้องนะไม่เก๊ะไม่กะนะ ตามนั้นผมมาขาย นะขาย ขายอยากได้เท่าไหร่โทรมาไม่เกินเหนือบ้าปลาแรงอย่าให้เข้าเหนือนะกำไรสัก 5,000 8,000 ปล่อยเลย นะ ให้คุ้มค่ารถมาหน่อย แล้วก็คุ้มค่ารถไปส่งหน่อยครับแค่นั้นเองจบไม่ยาก กับ KIOTI CK2810 นะครับคันนี้เอาเพไป ฝากไว้คันครับคันนี้โบเขาได้อะไรใช้ได้เกียร์เกอร์ดีครับ นิ่มนวลครับรถไม่เคยเปิดฝาเครื่องมาด้วยนะ สวยพอได้เลย ตามนั้น ฝากไว้คันครับขอบคุณครับ